ชนที่บังโคลนด้านซ้าย
ที่ชาร์จมันอยู่ตรงนี้ด้วยนี่พี่
ใช่ครับ
อันนี้คือเราเลาะของเดิมออกมา
ล้อของเดิมเหรอฮะ
อันนี้คือเป็นอลูมิเนียม
ครับ
ทั้งชิ้นเลย อันนี้คือเบ้าเบ้ายึดที่ชาร์จนี่พี่
ใช่ครับ
โหมันบี้ขนาดนี้เลยนะ
ครับ
คือถ้าไปวางเทียบกับของเดิมเนี่ย คือท้ายนี่มุมนี่ถูกชนเละเลย
ครับ
แล้วนี่พี่ก็เลาะไอ้ที่มัน spot ออกมาตรงนี้ออกมามา
ใช่ครับเราต้องเลาะ
โอ
เลาะตามตามจุดที่เขาเชื่อมมาเนี่ยเลาะแล้วก็เอาของใหม่ประกบเข้าไป
้ โอ้
พอทุกอย่างเราดูแล้วเนี่ยมันเข้าที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
เราค่อยถอดอุปกรณ์ออกแล้วก็สปอตทีหนึ่ง
อ่ะ เชื่อมแบบเชื่อมจริงเลย
ใช่ครับเนี่ยก็
อันนี้คือ spot เรียบร้อยมาแล้วเชื่อมจริงแล้วทีนี้ก็เหลือเก็บสีแล้วก็ประกอบ
ครับเนี่ยเห็นไหม ครับ
และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอพี่
ครับผม
สวยมากโอ้พี่ดูแล้วแบบเนียนมาก
ครับ
ดูช่องวงช่องว่างเนี่ยคือแบบว่าเก็บงานสวยมาก